นี่คือชุดน้ำตัวใหม่ล่าสุดครับ NZXT KRAKEN ELITE 240 RGB และ 360 RGB บอกก่อนอย่าเพิ่งปิดคลิป เพราะตัวนี้มันคือรุ่นใหม่ในปี 2025 แต่แบบดีไซน์ใหม่ สวัสดีครับ เจอผมนบ ExtremeIT นะครับ ก็แน่นอนหลายๆคนเนี่ย ถ้าสมมติดูปกคลิปหรือว่าดูชื่อคลิปแบบผ่านๆเนี่ย อาจจะคิดว่าเคยดูคลิปนี้ไปแล้วนะครับ ผมเคยรีวิวไปแล้วล่ะครับ กับเจ้าตัว NZXT KRAKEN ELITE 240 RGB และ KRAKEN ELITE 360 RGB นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่เข้าใจ mindset ของ NZXT เหมือนกัน ตั้งชื่อเหมือนเดิมทุกอย่างทุกประการนะครับ แต่เขาจะเปลี่ยนโมเดลตามปีไป เขาจะไม่ใช้เวอร์ชัน2 เวอร์ชัน3 เวอร์ชัน4 ด้วยนะครับ แต่สิ่งที่เราจะสังเกตได้ง่ายมากที่สุดนะครับ ให้ดูที่รูปด้านหน้ากล่องตรงพัดลมครับถ้าสมมติดูตัวสีขาวเนี่ย เราจะเห็นว่าพัดลมมันจะมีน็อต 1 2 3 4 เท่านั้นนะครับ แต่รุ่นเก่ารุ่นก่อนหน้าของตัว NZXT KRAKEN ELITE เนี่ยเขาจะเป็นพัดลมแยกโมดูลนะครับ ก็เป็นพัดลมแบบปกติคือพัดลม 1 ตัวน็อต4ตัว พัดลม 1 ตัวน็อต4ตัว แต่ตัวเนี้ยเขาจะแถมกับพัดลมที่มันเป็นแบบแผงเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ ก็ชุดน้ำ2ตอนก็จะเป็นยึดอย่างนี้ ชุดน้ำ3ตอนก็จะยึดมาเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้มันเปลี่ยนแปลงแค่ในส่วนของตัวพัดลมเหรอครับพี่ จริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงหลายอย่างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวปั๊มน้ำรูปแบบใหม่ generation ใหม่ เย็นกว่าเดิม ระบายความร้อนได้ดีมากกว่าเดิม หน้าจอที่ใหญ่มากขึ้นนะครับ สายไฟที่เราจะเอาไว้เสียบลงบอร์ดอะไรต่างๆเนี่ยเขาทำให้มันดูminimal style มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยเอาจริง ๆ ก็ถูกกว่าเดิมเล็กน้อย ผมใช้คำพูดว่าประมาณนี้แล้วกัน แต่ก็ยังคงเป็นชุดน้ำ High End Premium เกรดราคาค่อนข้างสูงอยู่ดีนะครับ ก็เขาจะมี 2 สี มีสีขาวและมีสีดำนะครับอ่ะเก็บตัว 2 ตอนไปแล้วกัน วันนี้ผมจะมารีวิวกับตัว 3 ตอนว่ามันจะเอาอยู่กับ CPU High End ได้ไหมนะครับ อย่างวันนี้ผมกะว่าเราจะหา CPU ตัวท็อปไม่จะเป็น Intel ก็ AMD เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ ก็หน้ากล่องไม่ได้มีเขียนเวอร์ชันแต่อย่างใด ก็จะมีการแค่บอกเอาไว้ 360 AO Liquid Cooling มาพร้อมกับหน้าจอ IPS LCD พร้อมไฟ RGB Core นะครับที่เป็น Single Frame พัดลมนะครับในส่วนของตัวหม้อน้ำตัวนี้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัว Liquid ต่างๆ blah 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 ว่ากันไป ประกันตัวนี้ก็ของ Ascenti Resource นะครับผมด้านหลังมีเขียนไว้เลยครับ Power by Tube นะครับเขาบอกว่าตัวอะไรต่างๆของเขาเนี่ย ตัวปั๊มน้ำเขาจะมีการรีดให้มันละเอียดเพื่อ cutting edge นะครับทำให้ระบายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้นเนาะหน้าจอรูปแบบของ IPS ขนาด 2.72 นิ้ว 60 เฮิร์ตซ์โอ้โห จอชุดน้ำ 2.72 นิ้วแล้วครับ ใหญ่กว่า MP4 สมัยผมอีก <laughs> แล้วก็ตัวนี้ครับ เขาบอกว่ามันสามารถตั้งค่าในส่วนตัวหน้าจอใส่ไฟล์ GIF ไฟล์อะไรต่างๆ ได้ ตัวไฟต่างๆ ตัว cap ของปั๊มเนี่ยเราสามารถปรับตั้งค่าปรับเปลี่ยนสีเป็นนาฬิการูปภาพได้นะครับ แล้วก็การติดตั้งค่อนข้าง simple ง่ายสบายนะครับผม สเปคของชุดน้ำด้านข้างตรงนี้มีนะครับเขาก็จะมีบอกไว้ว่ามีน็อต accessory ให้มีพัดลม มีหม้อน้ำแล้วก็มีชุดสายไฟ ซึ่งทีเด็ดของชุดน้ำตัวนี้มันอยู่ที่สายไฟครับ ประกอบง่ายติดตั้งง่ายมาก เดี๋ยวผมค่อยพาไปดูกันนะครับ สเปคอย่างอื่นมีอะไรบ้าง ปั๊มตัวนี้นะครับทำงานสูงสุดอยู่ที่ 2,800 รอบบวกลบอยู่ 300 นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวพัดลมที่เขาแถมมาให้เนี่ยจะมีความเร็วรอบพัดลมสูงสุดอยู่ที่ 2,400 รอบบวกลบด้วยกันนะครับ แล้วก็รับประกัน 6 ปี ข้อดีของการซื้อของ NZXT อ่ะคือการรับประกันที่ค่อนข้างยาวนานนะครับ ในกล่องจะมีชุดคู่มือสำหรับเอาไว้สอนการติดตั้งนะครับ ก็จะมีบอกทั้งหมดเลยว่าจะเป็นซ็อกเก็ต AMD Intel ติดตั้งยังไง ผมแนะนำว่าให้อ่านถ้าคุณติดตั้งไม่เป็นนะครับ แล้วภายในกล่องครับเขาก็จะแถมชุดนี้ นี่คือพัดลมของชุดน้ำตัวนี้ที่แตกต่างกับ Elite Gen ก่อนหน้านะครับ คือเป็น single frame แล้วนะครับ การติดตั้งอะไรต่างๆเนี่ยก็จะสะดวกแล้วก็ง่ายมากยิ่งขึ้น มันเป็น frame เดียวนะครับ ให้พัดลมมาเป็นแบบใบใสนะครับ 3 ตัวด้วยกัน ซึ่งข้อดีมันคือสายเดียวครับ นี่คือพัดลมทั้งหมดนะครับ เขาจะเชื่อมต่อด้วยสายไฟเส้นเดียวนะครับ อันนี้ก็ข้อดีที่1แหละ มันทำให้เรารู้สึกประกอบติดตั้งได้ค่อนข้างง่ายนะครับ ต่อมาในส่วนของตัวในกล่องเขาก็จะมีสายไฟอีก1ชุดนะครับ ที่ดูเป็นระบบดูเป็นระเบียบมากๆนะครับสำหรับตัวนี้ก็คือสายไฟเส้นนี้เนี่ยมันจะเป็นสายไฟเหมือนกับตัวเมียที่เอาไว้เสียบเข้ากับพัดลมตัวนี้ครับ คุณก็แค่จับเสียบเข้าไปตรงนี้ครับ ปั๊บ อันนี้คือต่อพัดลมของชุดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ แล้วสายตัวนี้มันก็จะไปเชื่อมต่อบริเวณจุดต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวสาย SATA Power อันนี้คุณก็ไปเสียบเข้ากับ Power Supply ให้เรียบร้อยครับ ตัวนี้เป็นตัว USB นะครับ คุณก็ไปเสียบกับ USB Front Panel บน Mainboard เพื่อให้รู้จักกับชุดน้ำตัวนี้และ control ชุดน้ำตัวนี้ได้ครับ สายที่ 3 ครับ ตัวนี้คือสายที่เอาไว้เช็ค speed พัดลมต่างๆ คุณก็ไปเสียบตรงช่อง CPU fan นะครับ แล้วก็สายสุดท้ายสายนี้นี่คือสายทีเด็ดครับ เอาไปเสียบที่หม้อน้ำครับ ต้องเสียบปั๊มน้ำไม่ใช่เหรอพี่ ไม่ครับ เสียบที่หม้อน้ำคุณฟังไม่ผิดครับ คือชุดน้ำตัวนี้เขาเป็นการออกแบบดีไซน์ที่ดีมากสำหรับคนที่ประกอบคอมไม่เป็นแล้วไม่อยากจะให้มันยุ่งยาก ไม่อยากจะให้สายไฟมันไปรกบริเวณชุดน้ำแต่อย่างใดนะครับผมตัวนี้นี่คือแบบโอ้โหแพ็กเกจนี่แพ็คมาดีมากเลยเนี่ยเป็นกล่องเป็นกล่องอะไรต่างๆมาทั้งหมดอ่ะเรามาดูกันที่ปั๊มน้ำกันก่อนเลย นี่คือจุดไฮไลท์เด็ดของทางชุดน้ำตัวนี้นะครับ หน้าจอโคตรใหญ่เขาจะมีไฮไลท์เด็ด มันจะมีไฟรอบๆ สวยขนาดไหน เดี๋ยวรอดูตอนประกอบแล้วกันอ่ะเรามาดูที่ปั๊มน้ำเราจะเห็นว่าไม่มีสายไฟใด ๆ ให้เชื่อมต่อเลย ตรงนี้ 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 ไม่มีรูสำหรับสายไฟนะครับ เขาจะมีการเชื่อมต่อสายไฟที่ ท่อน้ำตรงนี้ครับที่ท่อน้ำตรงนี้ครับเดินเข้ามาเรียบร้อยทุกจุดนะครับแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมาจบที่ตัวบริเวณหม้อน้ำตรงนี้ครับ เป็นยังไงมันจะเป็นหัวปลั๊กคุ้นๆแล้วใช่ไหมครับมันคือหัวปลั๊กตัวเมื่อกี้ครับคุณแค่เสียบปลั๊กตัวเมื่อกี้เข้าไปที่บริเวณตรงนี้ปึ๊บคือจบเลยนะครับดังนั้นตรงบริเวณเมนบอร์ดคุณจะไม่เห็นสายไฟใดๆเลยยกเว้นแค่นี้เลยนะครับมันทำให้เครื่องดู clean มากในส่วนของตัวหม้อน้ำครับด้านข้างมีการเขียนโลโก้ NZXT เอาไว้นะครับแล้วก็ฟินระบายความร้อนน่าจะมองเห็นหน้าผมได้อยู่เล็กน้อยคือฟินถี่แล้วก็จัดเรียงมาสวยงามเรียกได้ว่าให้ความพรีเมียมในการประกอบงานอะไรต่างๆดูดีมากตัวฟินระบายความร้อนมีการพ่นสีขาวมาให้นะครับทำให้มันดูเนียนตาดูสวยงามมากยิ่งขึ้นก็พัดลมตัวนี้เป็นแบบ single frame ใช่ไหมคุณก็ประกอบอย่างนี้ได้เลยครับเนี่ยจึ๊บเรียบร้อยแล้วก็ขันน็อต1 2 3 4 คือเสร็จเลยนะครับตัวนี้มีไฟ RGB ด้านข้างด้วยทำให้มันดูสวยงามมากยิ่งขึ้นคุณอยากจะติดตั้งพัดลมเพิ่มอีกหนึ่งฝั่งก็สามารถทำได้นะครับต่อมามาดูในส่วนตัวหน้าสัมผัสกันนิดนึงจริงๆแล้วนะครับเขาจะมีซิลิโคนทามาให้เรียบร้อยแต่ว่าผมทำการทดสอบไปเรียบร้อยแล้วผมเลยเช็ดทิ้งนะครับผล test วันนี้มันจะเป็นผล test ของซิลิโคนที่อยู่บนหน้าสัมผัสตัวนี้เลยนะครับอ่ะเปิดฝามาดูกันนิดนึงหน้าสัมผัสตัวนี้เป็นรูปแบบของตัวทองแดงนะครับความเรียบตัวนี้เต็ม10ผมให้9คือเหลือแค่ขัดมันขัดเงาให้มันเป็นกระจกแล้วการทำของเขาเนี่ยตรงกลางมันจะมีความสูงกว่าตรงขอบเล็กน้อยเขาทำเพื่อเวลาที่คุณขันน็อต4ตัวลงไปปุ๊บตัวตรงกลางเนี่ยมันจะกดน้ำหนักเข้าไปตรงไดแล้วตัวนี้มันจะเหมือนกระจายน้ำหนักกระจายซิลิโคนให้มันรีดไล่ออกมาได้ดีมากซึ่งความเย็นเนี่ยผม test แล้วคือแบบอึ้งมากไม่อยาก spoil เดี๋ยวไว้ดูกันนะครับแล้วก็ในเรื่องของการเปลี่ยนขานะครับตัวนี้เขารองรับทั้ง Intel แล้วก็ AMD เปลี่ยนขาค่อนข้างง่ายไม่ต้องนั่งขันน็อตให้มันแบบเดี๋ยวเกลียวหวานเดี๋ยวน็อตหายเดี๋ยวอะไรต่างๆคุณแค่ดึงครับ คุณแค่ดึงครับ ง่ายมากแล้วเขาก็จะมีพวกขาต่างๆแถมมาให้นะครับอย่างอันนี้ก็เป็นเซตของ Intel ที่ไว้ใส่ทางด้านหลังนะครับแล้วก็ตัวถุงนี้ครับจะมีเขียนบอกเอาไว้หมดเลยครับว่ามันคืออะไรนะครับตัวนี้คือชุด Not Accessory นะครับผมและก็สุดท้ายนี้ครับนี่คือ plate ของ AMD นะครับก็รองรับ Socket AM4 AM5 สมมุติคุณอยากจะติดตั้งกับ AMD นะครับคุณก็แค่เปิดถุงออกมาครับหยิบขาตัวนี้ออกมาเนี่ยจะมีชุดน็อตอยู่ในถุงของใครของมันให้เลยนะครับคือเขาทำให้แบบประกอบง่ายจริงมีเขียนชื่อทุกอย่างมีเขียนบ่งบอกเอาไว้นะครับเนี่ยถ้าคุณอยากจะประกอบ AMD แกะครับแกะครับ นี่ผมยังไม่ได้อ่านคู่มือเลยนะ ชุดน้ำที่ดีควรต้องเป็นงี้ครับแล้วคุณก็แค่สไลด์เข้าไปครับกดปุ๊บ แล้วคุณก็แค่สไลด์เข้าไปครับกดปุ๊บ เรียบร้อยผมเปลี่ยนเป็นขาซ็อกเก็ต AMD เสร็จแล้วแต่ก็มีข้อสังเกตอยู่หนึ่งอย่างเขาไม่ยอมแถมขา Threadripper มาให้นะครับผมคิดว่าอาจจะต้องสั่งพิเศษหรือซื้อเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ก็ไม่มั่นใจว่าในอนาคตมันจะมีไหมตัวนี้รองรับ AM4 AM5 แล้วก็ Intel Socket พวก 1200 1,500 1,700 อะไรพวกนี้รองรับหมดนะครับ แล้วก็ซ็อกเก็ตตัวใหม่รองรับทั้งหมด AMD Intel ซ็อกเก็ตพื้นฐานใช้งานได้ทั้งหมดก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราเอาเจ้าชุดน้ำ NZXT ตัวนี้ไปประกอบใส่เคส NZXT เข้าทั้งเซ็ตกับ System สุดโหด Ryzen 9 9950X ลองดูว่ามันจะดับร้อนได้ไหมไปดูกันครับ อ่ะผมประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพอตอนประกอบใส่เครื่องมาเนี่ยผมบอกได้เลยนะว่าโหจอมันใหญ่จริงคือตอนแรกที่ผมเห็นตอนที่แบบรีวิวอ่ะจอมันก็ใหญ่อยู่แล้วนะแต่พอมาใส่เข้าไปเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวจอของชุดน้ำตัวนี้เนี่ยใช้คำว่าอึดอัดกับมันดูใหญ่เต็มตาแล้วกันนะครับเพราะว่าโดยปกติอ่ะผมจะเจอแต่ตัวจอที่มันแบบเล็กๆเล็กๆนะครับอันเนี้ยลองนึกภาพชุดน้ำจอวงกลมที่เพื่อนๆเคยใช้งานอ่ะแต่ว่าอันเนี้ยใหญ่กว่ากรอบที่คุณมีอะครับแล้วตัวสายยางอันเนี้ยคือมันดูเหมือนแข็งนะแต่ว่ามันนิ่มมันสามารถจัดสายมันสามารถบิดสายอะไรต่างๆไปเนี่ยได้ค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวหม้อน้ำตัวนี้ผมประกอบเข้ากับเคส NZXT ตัวที่เป็น H5 Pro นะครับสามารถใส่ใช้งานได้เลยแบบสบายๆตัวนี้ผมติดตั้งเข้าไปที่ด้านหน้าเพื่อให้มันดูดอากาศเย็นเข้าไปนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวหม้อน้ำตัวนี้ด้านข้างมันจะมีโชว์โลโก้ NZXT นิดนึงใครที่แบบว่าอยากจะประกอบสวยๆแบบ NZXT ยกเซตอะตัวนี้น่าจะถูกใจนะครับทีนี้มาดู detail นิดนึงแล้วกันนอกจากไอตัวจอตัวนี้เนี่ยที่มันจะมีหน้าจอสวยๆใช่ไหมคุณสังเกตไหมครับมันมีไฟตรงขอบๆด้วยไอ้ขอบตรงนี้ไฟก็จะเป็นสีหนึ่งไอ้ขอบตรงนี้ไฟก็จะเป็นสีหนึ่งไอ้ตัวไฟตัวนี้เนี่ยมันเป็นไฟ RGB เราสามารถปรับได้หมดเลยนะครับเขาจะมีตัวซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า NZXT Cam นะครับตัว NZXT Cam เนี่ยเราสามารถ setting ในส่วนของตัวชุดน้ำได้ทั้งหมดดังนั้นก่อนที่จะพาไปดูความร้อนความเย็นของชุดน้ำตัวนี้เนี่ยผมพามาดูแอปตัวนี้ก่อนนี่ผมลงเอาไว้เรียบร้อยนะครับ NZXT Cam เขาสามารถดูมอนิเตอร์ได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นตัว CPU GPU RAM อะไรต่างๆดูได้ทั้งหมดแต่ว่าพวกนี้ผมไม่สนใจอยู่แล้วมันก็เป็นแค่เหมือนกับโปรแกรม GPU Z หรือว่า CPU Z นะครับเรามาดูตัวนี้ดีกว่าที่มันจะตั้งค่าอะไรได้บ้างนะครับตัวนี้เขาปรับตั้งค่าสีได้นะครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว LCD Display คุณอยากจะโชว์เป็น interface แบบไหนอย่างตอนนี้ผมบอกว่าเป็น Dual Infographic Dual Infographic ก็ง่ายๆครับที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยตอนนี้ CPU กับ GPU มันก็จะเป็นแบบเหมือน2ช่องใช่ไหมผมจะลอง add รูปเองนะครับถ้า add รูปเองมันจะมีคำว่า Image GIF นะครับก็หมายความว่าเราใส่รูปอะไรก็ได้โอ้โห real time มากเลยนะคือถ้าสมมติลองดูภาพแบบอาจจะไม่ต้องชัดอ่ะผมลองกดปั๊บ ผมกดปุ๊บผมกดปั๊บกดปุ๊บมาทันทีคือแบบไวมากผมเคยรีวิวชุดน้ำมาเยอะแล้วผมอ่ะไม่ค่อยชอบรีวิวซอฟต์แวร์เพราะซอฟต์แวร์สมัยก่อนอ่ะมันแบบช้ามันอืดมันค้างมันเปลี่ยนยากแต่พอมายุคนี้เนี่ยต้องบอกตรงๆว่ามันเร็วและค่อนข้าง real time มากนะครับอันนี้เราก็สามารถใส่รูปอะไรต่างๆก็ได้แต่มันยังมีลูกเล่นค่อนข้างเยอะนะครับถ้าจะเอาเป็น single infographic นะครับนี่จอใหญ่ๆบอกได้เลยว่าอุณหภูมิน้ำเท่าไหร่ แล้วก็ไฟวงแหวนเราอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะครับ อย่างอันเนี้ยมันเป็นไฟสีเขียวใช่ไหมคุณอยากจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรอ่ะให้มันเป็นสีม่วง ปรับได้หมด custom ได้หมดนะครับ หรือถ้าคุณบอกว่าเมื่อกี้ดูโอเห็นไปแล้วมันน้อยไปพี่ ผมอยากได้แบบข้อมูลเยอะๆเลย ผมอยากเห็นเยอะๆ บอกได้ยันอุณหภูมิน้ำในหม้อน้ำอะครับ อุณหภูมิน้ำหม้อน้ำ30 องศา ดังนั้นเนี่ยถามว่าเราจะรู้ไปทำไมอุณหภูมิน้ำในหม้อน้ำใช่ไหมครับ นี่คือสิ่งที่หลาย ๆ แบรนด์ไม่ได้คิดไว้ตรงนี้ครับ จริง ๆ เนี่ยการจัดทิศทางเคส หรือว่าการระบายความร้อน CPU อ่ะเราไม่สามารถตอบได้หรอกครับว่า CPU ตัวนี้มันร้อนอะไรยังไงเท่าไหร่ แล้วเราเพิ่มพัดลมเข้าไปในหม้อน้ำเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มความเย็นไหม แต่สิ่งหนึ่งที่จะตอบได้ก็คืออุณหภูมิ liquid หรือว่าอุณหภูมิน้ำครับ ถ้าน้ำมันร้อนไม่ใกล้เคียงกับอุณหภูมิ temp การเพิ่มพัดลมเข้าไปให้ใกล้เคียงกับอุณหภูมิห้องเนี่ยมันจะช่วยทำให้ชุดน้ำระบายความร้อนได้ดี แต่ถ้าบอกว่าตอนนี้ผมติดพัดลม 3 ตัว อุณหภูมิห้องผมปรับไว้ 30 แล้วอุณหภูมิน้ำ30 แล้ว คุณจะติดพัดลมเพิ่มอีก 3 ตัว 6 ตัว 9 ตัวใส่ 3,000 รอบ มันก็ไม่มีทางเย็นกว่า 30 องศาครับ เพราะว่าเย็นที่สุดเท่าที่ทำได้คือเย็นเท่าอุณหภูมิห้องนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดี มีการบอกแบบครบหมดเลยนะครับ หรือคุณอยากจะแบบเล่นอย่างอื่นเนี่ยเป็นนาฬิกานะครับผมเป็น audio visible เวลาที่แบบเปิดเพลงให้มันมีแบบแป้ๆออกมาเงี้ยก็ทำได้นะครับ หรือว่าจะเป็นเว็บนี่พวกนี้คุณก็สามารถเล่นได้ อันนี้คุณก็ไปลองเซตไปลองเล่นเอาดู คือผมมองว่าจอสมัยนี้มันแบบเล่นได้ค่อนข้างเยอะอ่ะ มันปรับได้ค่อนข้างเยอะดีนะครับ ผมก็ขอปรับเป็นบอกอุณหภูมิหลาย ๆ อย่างแล้วกัน แล้วตัวนี้ครับ การปรับอะไรต่าง ๆ เนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับ ตัวนี้ก็จะมีโหมด cooling นะครับ ตัวปั๊มน้ำก็วิ่งอยู่ที่ 2,832 รอบ อันนี้ผมปรับ custom เป็นแบบให้มันทำงานเต็มที่ 100%นะครับ ถ้าคุณต้องการความเงียบคุณก็เซตได้ ถ้าคุณต้องการ fix คุณก็สามารถ fix ได้นะครับเนี่ยเซตได้หมดเลย พัดลมก็เช่นเดียวกันนะครับ มีโหมด Silent มีโหมด Fix มีโหมด Performance คุณก็ปรับได้นะครับ คุณต้องการให้แบบ Fix Speed ให้เต็มร้อยคุณก็ลากกราฟได้ง่าย ไม่ต้องมานั่งกดแอปพง apply ให้ยุ่งยากแค่นี้จบเลยเนี่ยก็จะเห็นรอบความเร็วของพัดลม ถามว่าเสียงพัดลมดังไหมถ้าคุณเปิดแบบ full ได้ยินครับ แล้วเราจะต้องเปิดเท่าไหร่ถึงจะไม่ได้ยินประมาณ 1,800 รอบนะครับ ก็คืออาจจะใช้โหมด performance ก็ได้ ถ้าโหมด performance เนี่ยช่วงตอนที่มันเย็นๆน่ะพัดลมมันจะทำงานช้ามาก แล้วมันจะค่อยๆไต่ความเร็วรอบพัดลมขึ้นไปนะครับ ซึ่งวันนี้ผมอยากเห็นความเทพของชุดน้ำตัวนี้ ผมขอปรับเต็ม 100%ไปเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนพวกคีย์บอร์ดอย่างอื่น อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์เสริมของทาง NZXT เราก็สามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์อื่นๆ ต่างๆ ได้ด้วยนะครับ ก็ใช้แอปตัวเดียวจบ อันนี้ผมชอบมาก เพราะว่าบางแบรนด์เนี้ย1อุปกรณ์ 1 แอป 1 อุปกรณ์ 1 แอป โอ้โห อันนั้นเปลืองมากนะครับ อ่ะ เรามาลอง test กันดีกว่านะครับ วันนี้ว่าชุดน้ำตัวนี้มันจะได้ความร้อนหรืออุณหภูมิยังไงมาลอง test ดูกันอ่ะ ตอนนี้นะครับเราอยู่กับ CPU ตัวที่เป็น Ryzen 9 9950X นะครับ ยังไม่ได้มีการปลดล็อกเปิด PBO ใดๆ เป็นเดิมๆ default เลยนะครับ แล้วก็เปิด Expo RAM เท่านั้นนะครับ อุณหภูมิของ CPU AMD Ryzen เนี่ย อันนี้ผมก็ต้องบอกก่อนเลยว่าค่า min เนี่ยมันจะไม่ค่อยต่ำสักเท่าไหร่ มันไม่รู้เพราะอะไรที่ป้าลิซ่าเขาออกแบบดีไซน์มานะครับ แต่ก็ไม่ต้องไปแคร์ในจุดๆนั้นครับ เรามาดูค่า max อย่างเดียวก็พอ ตอนนี้เนี่ย max อยู่ที่ 71 องศา อันนี้คือผมเปิดทิ้งไว้ตลอดเวลานะ เดี๋ยวผมลอง Run ครับ Cinebench R23 ป้าบ แล้วเราลองมาดูอุณหภูมิ temp ตรงนี้กันว่ามันจะขึ้นไปเท่าไหร่นะครับเนี่ย 62 63 64 ก็ถ้าให้ผมพูดนะ max สุด 71 ที่วัดได้ ตอนนี้เพิ่ง 64 องศาคือไม่ต้องกลัวเรื่องความร้อนเลย เอาอยู่ได้สบายๆ คือคุณจะไม่เห็นเลข 80 องศากับ CPU ตัวนี้บนชุดน้ำของ NZXT เลยคือเย็นเฉียบแล้วซิลิโคนนี่ผมไม่ได้เปลี่ยนด้วยนะครับ ใช้ซิลิโคนที่มันติดมากับหน้าปั๊มเลย ก็คือซิลิโคนที่เขามีมาให้นะครับนี่ ได้คะแนน 38,500 แต้ม อันนี้คือยังไม่ได้เปิด PBO นะครับ ทีนี้ผมจะมาลองใช้ตัวโปรแกรม FurMark แล้วกัน ลอง burn CPU กันดูครับมา เราจะ burn แบบจัดหนักจัดเต็มนะครับ CPU burn 32 core 32 thread นะครับผมป้าบเข้าให้ครับ แล้วเรามาลองดูกันว่าอุณหภูมิมันจะไปสักเท่าไหร่ ผมขอ run ทิ้งเอาไว้สักประมาณ 5 นาทีแล้วกันครับ โอเค ผมปล่อยทิ้งไว้ประมาณ 6-7 นาทีเรียบร้อยนะครับ อุณหภูมิเนี่ยนิ่ง ๆ เลยครับ 69 องศาคือแบบไม่ขยับไม่กระดิกเลย ก็ร้อนเต็มที่ก็คือ 71 องศา อันนี้ถือว่าเย็นมากสำหรับชุดน้ำตัวนี้นะครับ ทีนี้เรามันช่อง Extreme ไง จะ test แบบปกติ test ไม่ได้ เดี๋ยวเราไปลองเปิด PBO ปลดล็อกเอาแบบให้มัน temp limit 80-90 องศา แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกันด้วยนะครับว่าผล test จะเป็นยังไง เพราะว่า R23 เนี่ยได้ที่ 38,500 ลองไปปลดล็อกกับชุดน้ำตัวนี้แล้วไปดูความแรงกันครับ โอเค ผมเข้ามาในหน้า BIOS เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมจะมาเปิด PBO หรือว่า Physical Boost Overdrive กันนะครับ แล้วเราก็จะตั้งในส่วนของตัวความเร็วตรงนี้นะครับ เป็น 10x ไปเลย คือเน้นสูงสุดไปเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว current limit นะครับผม ปิด limit current ไหมปิดไปนะครับ แล้วก็ boost เอาให้มันแบบเต็มที่อ่ะ ก็คือ boost ให้มันสูงสุดไปเลย มาผมก็จะปรับค่าตามนี้เลยนะครับ ก็คือปลดล็อกให้มันไปถึง 90 องศาได้เลยนะครับ แล้วก็ VRM Protect เนี่ยผมจะปิดไปนะครับ แล้วก็ความเร็วอะไรต่างๆ สเกลผมจะคูณ 10 ไว้ แล้วก็เพิ่ม Max Core Speed ของตัว CPU ไปอีก 200 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่า CPU ผมจะไหวไหม แล้วชุดน้ำมันจะไปได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าไม่ใช่แค่ชุดน้ำดีอย่างเดียว CPU มันต้องดีด้วย แต่ถ้า CPU ดีแต่ชุดน้ำไม่ดีเนี่ย มันก็ไปไม่ได้นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเรามารอดูกันครับ โอเค ตอนนี้เราเปิด PBO เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราตั้ง temp limit ไว้ที่ 90 องศานะครับ ซึ่งตรงนี้เรา test ยังไงมันก็จะไม่เกิน 90 องศาแล้วครับ แต่คะแนนครับที่มันจะมาเนี่ย มันขึ้นอยู่กับชุดน้ำเลย ถ้าชุดน้ำดี มันก็จะปลดล็อกไปได้ไกล มันจะได้คะแนนที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ CPU เนี่ยดูดิ วิ่ง 5.7 5.8 นะครับ 16 core 32 thread อย่างอื่นอยู่เหมือนเดิมนะครับ อุณหภูมิ idle อยู่ประมาณเดิม 50 องศา 48 องศาประมาณนี้ ลอง run R23 กันดูครับว่าคะแนนจะเพิ่มแค่ไหน ตอนแรก 38,500 ผมหวังนะครับ สักประมาณ 44,000 บวกลบ คิดว่าน่าจะ 44,000 44,500 อะไรประมาณนี้นะครับ คือแบบไม่ต้องกลัวครับว่ามันจะแบบไม่ไหวเนี่ยอุณหภูมิ CPU ก็ถ้าดูที่จอตรงนี้ก็ 90 นะครับ แต่ถ้าสมมุติ โอ้โห คะแนนสุดยอดจัดนะครับ ตัวนี้ 4,161 แต้ม จาก 38,000 กลายเป็น 44,000อะครับ เยอะแค่ไหนคุณคิดเอาแล้วกันเนาะก็เรียกได้ว่าอุณหภูมิยังไงยังไงมันก็จะ max สุดอยู่ที่ 90 องศา เพราะว่าผม limit เอาไว้ แต่สิ่งที่ผลพลอยได้กับการใช้ชุดน้ำอย่างดีเนี่ย คือ CPU คุณแรงขึ้น 38,000 เป็น 44,000 ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย 10 กว่าเปอร์เซ็นต์กับ 20%นะครับที่คุณจ่ายเงินซื้อชุดน้ำแต่คุณได้ CPU ที่แรงขึ้น ก็เล่นเกมดีขึ้น ถามว่าตัวนี้คุ้มไหมกับอะไรพวกนี้ราคามันก็แอบสูงแหละครับ อันนี้เราก็พูดกันตรงๆเนาะเพราะว่าหนึ่งเลยแบรนด์ NZXT อย่างที่2นะครับคุณก็จะได้ในเรื่องของตัวที่มันเป็นหน้าจอที่ค่อนข้างใหญ่นะครับอันนี้จอเขาใหญ่จริง แล้วก็อย่างที่ 3 ส่วนตัวผมชอบนะครับคือไอตัวขอบข้างๆมันจะไม่ค่อยสวย แต่ NZXT อ่ะเขาใช้วิธีการซ่อนไฟตรงขอบข้างใต้เนี้ยแล้วพอมันส่องออกมาโอ้โหมันไม่แสบตานะ มันเป็นไฟที่แสงนวลเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าภาษาศัพท์กล้องก็คือแสงมันไม่แข็ง ใครที่แบบว่าอยากได้ชุดน้ำจอใหญ่ๆ เย็นๆนะครับระบายความร้อนดีๆ ก็ Kraken Elite 360 ตัวเนี้ยผมมองว่าน่าจะตอบโจทย์นะครับ แล้วก็คุณอยากจะเอาไปใช้กับตัว Core i9 Gen 14 Core Ultra 9 285K คุณอยากจะมาใช้กับ Ryzen 9 9950X ใช้ได้ทั้งหมด นี่คือชุดน้ำ the best of the best ในปีนี้แล้วนะครับ ถือว่าไหวอยู่ถ้าคุณสู้ราคาได้ก็จัดกันไปนะครับสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อน รอบหน้าผมจะมีอะไรเจ๋งๆ มารีวิวอีกรอติดตามได้เลยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ